สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเดินที่ ตลาดวัดกลางกันนะคะ วัดกลาง ตลาดวัดกลางมันจะอยู่ตรงตลาดพลูอะค่ะ อยู่ตรงเทิดไทยสิบสอง เข้าซอยสิบก็ได้ ซอยสิบสองก็ได้นะคะ ตลาดนี้เป็นตลาดเก่าแก่นะคะ เราเราลองเดินเข้าไปดูเลยนะคะ ข้างในคนเยอะมากอะค่ะ ตลาดสด ตลาดของกินเยอะมากเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ผลไม้ข้างหน้า จะมีของกิน ผลไม้ ผลไม้
โอ้ยถือเต็มเลยนี่
ไม่เอา
ไปไหนถือเต็มเลย พรุ่งนี้ต้องมาเอาปะ
อันนี้ขนมถุงละสิบบาท เดี๋ยวกลับมาเอา เอาให้ถุงหนึ่งค่ะ ที่นี่ขายถูกนะ ถุงละสิบบาท
อาม่ามีใบปอที่ยังไม่ผัดไหม
ไม่มีลูก ต้องพรุ่งนี้ เอาเปล่าล่ะ
เอา
เอาโลหนึ่งนะพรุ่งนี้เช้ามาเอาอย่างนี้นะ
อ่าไม่ไม่ผัดนะ
อ่า
แล้วก็อันนี้ อันนี้เกี๊ยวหมูเด้งแดงเกี๊ยวหมูเด้งชิ้นละสิบบาท ของกินเยอะมากอะค่ะ นี่ก็น่าชอบ
แกจะซื้อคืนไอ้หวังที่ไอ้หวังเอาขนมเปี๊ยะให้น่ะจะไปคืนมันทำไมปีใหม่มัน
อันนี้ซาลาเปา ซาลาเปาถุงละยี่สิบ เอาเอาให้สองลูกอะค่ะ
เอาโบราณนี่หว่าฮะ
เอาเอา จ้า ที่นี่ของขายถูกเนาะ หนูไม่เคยมาเดินเลย
เหรอ
จ้า
มาจากทางไหนคะ
บ้านหนูอยู่แถวนี้แหละ แต่หนูไม่เคยได้เดินเข้ามาจ้า
ไม่เคยเข้ามา
ขอบคุณนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยนะ ข้างในอ่ะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันนะ วันนี้ วันนี้กุยช่าย
จีนยิ่งเยอะเลย
ส้มโอ
หวานหวานเลยลูก ส้มโอหวานหวานเลยจ้า
อันนี้ อันนี้มีไก่เป็ด
พอหนูกัดมาให้แล้วมันข้นไปไงหนูทำยังไม่เสร็จ
เนี่ยซ้ายมือก็เป็นตลาด ฝั่งขวามือก็เป็นตลาด เดี๋ยวนะ แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักนะ พูดจาดี ปลา ไก่เป็ด ของกินเยอะอะค่ะ ของกินเยอะมาก ลุงแกก็มาถ่าย ยูทูบ
อะไรจ้า อะไรดีจ้าเลือกดูได้เลยค่ะ ร้านราคาถูกๆเลยจ้า
กับข้าวร้านนี้น่ากินอ่ะ ของ เอาต้มต้มสายบัวให้ถุงหนึ่งค่ะ ค่ะ ถุงเท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
จ้า ที่นี่ขายถูกเนาะ
จ้า ขายไม่แพง
จ้า
ขายถูกอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ แม่ค้าก็น่ารักแม่ค้าที่เนี่ยน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย <laughs>
ดูเลยอะไรก็เอาดูไม่ได้เดี๋ยวไอ้อีทเอารองเท้าใส่ผม มาดูสิ
จ้า
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน แกนี่เจ้าเล่ห์กับฉัน ฉันจะหยิกให้เขียวเลย
อันนี้ผลไม้ กำลังทอดร้อนๆเลยค่ะ อันนี้ข้าวหมกไก่
อ้าวแล้วถ้าเกิดมันหมดมันหมดที่เรา นั่นมันมันจะ มันจะเอาคืนไหมหรือว่ายังไง
และโรงเรียนผู้ชาย
อร่อยพี่ปลาดุกฟู
โรงเรียนผู้ชาย
หยุดยาวเลยนะหนูมาขายปีใหม่
อีกโรงเรียนชายคน นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักกันนะ
ก็เราไปแจกทุน วันก่อนโน้น
ที่นี่เป็นตลาดเก่าแก่
ได้เดินทางไปแจกทุนที่โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย
ติดกับวัดกลางเลยค่ะมันเป็นตลาดวัดกลาง
ที่โยมเคยไปไหมจังหวัดสุรินทร์
น้ำเต้าหู้
แต่นั้นก็สวยลาวเขมรผสมกัน
ปลาท่องโกะกำลังทอดร้อนๆเลยค่ะ
ก็ไปสอนสวดมนต์ให้เขา แจกคนละห้าร้อยสี่สิบห้าคนโยมเปียกกลับมาตาลายหมดเลยคือหมดเนื้อหมดตัวเลยวะ สี่สิบห้าคนคนละห้าร้อยหมดเนื้อหมดตัวเลยวะ เอออันนี้ก็เล่าให้ฟังนะโยมนะก็ไปทำบุญโยมอยากจะมีอายุยืนยาวนานอีกสี่สิบปี ขออีกสี่สิบไม่ขอเยอะ แต่ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะมันไม่แน่นอนโยมเปียกเนาะ
อันนี้หมู หมูปิ้ง
มันไม่แน่นอน อะไรที่แน่นอนมันก็ไม่แน่นอน อะไรที่ไม่แน่นอนมันก็แน่นอนยาก เดี๋ยวรถไฟจะเคลื่อน มาแล้ว ตามก็ชาญฉลาดหน่อยให้ไปอนิจจาวัฏสังขาราจำไว้เยอะโยมนะ อนิจจาวัฏสังขารา ทำอะไรตายเที่ยง
ผักก็เยอะ ของเยอะมากเลยค่ะ
ดูปูอร่อยอร่อยนะคะ
ข้างในจะเป็นตลาดสด ของที่นี่ขายถูกนะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า อันนี้ขนมอะไรเนาะ เก็บ ได้แก้ไข ขนมอะไรอ่ะ
ตังค่ะ
ถุงเท่าไหร่
สามห้าจ้ะ
อ่าให้หนูถุงหนึ่งค่ะ
เอาแบบไหนก็มีสามแบบ
จ้า หนูเอาแบบนี้ดีกว่า ตลาด ตลาดนี้ใหญ่เนาะ หนูไม่เคยเดินมาเลย แต่บ้านหนูอยู่แถวนี้นะ
เอาเหรอ
ใช่ หนูไม่เคยเข้ามาเลยอะค่ะ
มันเป็นตลาดสักเอตลาดเช้า
อ๋อ อันนี้ตลาดเช้าใช่ไหมคะ
พอสิบเอ็ดโมงก็คน
อ๋อ คืออยู่ถึงสิบเอ็ดโมง เมื่อเช้าอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าตั้งแต่หกโมงเช้าเลย <laughs>
เป่าแล้วแต่มันมีอันอันเท่าใหญ่เลย
โอ้ตีสองเขาก็ขายแล้วเหรอ
ตีสองนี่พวกแม่ค้ามาละ
อ๋อ
ตีห้าลูกค้ามาเต็ม
เหรอ แล้วหนูจะตื่นไหวไหม หนูเมื่อเช้าตื่นหกโมงเช้าก็ยังโห
ทาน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 
โอ้ โห บ้านหนูอยู่แถวแถววัดปากน้ำอ่ะ
อ๋อ
แต่หนูไม่เคยเดินเข้ามาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ที่นี่กว้าง
โอ้ค่ะ อ๋อเหรอ ฝั่งนู้น
เข้าข้างในเจอพระเจ้าตากเลย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนมากคนถ้าถ้าไม่ไหว้พระเจ้าตากส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าตลาดตลาดเช้าอ่ะ เปิดตั้งแม่ค้าพ่อค้ามากันตั้งแต่ตีสองแล้ว แต่เราเติมไม่ไหว หกโมงก็เช้าละ โอ้โห ของกินเยอะมากอ่ะ แล้วเขาขายถูกกันด้วย แล้ว โอ้โห สาลี่
ทุกวันนี้ต้องหาเงินเอาถ้าไม่หาก็ไม่หิว
เอาเอาอันนี้สักห้าลูกค่ะ สาลี่
เลยนะ
จ้าห้าห้าลูก
ค่ะ หนูช่วยหยิบ
จ้า
เอาไปหกลูกเลยห้าสิบ
อ่ะได้ได้ได้ค่ะ
ติ๊กฝากให้หนูให้เอ็นไอ้นั่นหน่อย จ้าตังค์ให้ยัง ยังยังไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเก็บกับเขาเอง อ่ะใส่ไว้ในนั้นนะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักจริงๆแต่ละคน
ในถัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปออกไปดูข้างนอกอีกรอบหนึ่ง ค่ะ โอ้ยมีไม่สวยไม่ให้ด้วย น่ารักน่ะ
แต่ว่าปลา
โอ
ปลาไม่ดีไม่
้
คือเราใส่แว่นตาเราเห็นไง อ้าวหนูก็ใส่นะนะเอาเลย
โอ้ยจ้า เออ แม่ค้าน่ารักไหม
ก็พยายามดูให้เขาเหมือนกัน
เนี่ยที่เนี่ย มี
กลับแล้วค่ะแม่ค้าเพิ่งนอนกลับแล้ว
อืม
ไป กลับแล้ว
โอ้แม่ค้าที่นี่ก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นตอนตลาดเช้า จะเก็บประมาณสิบเอ็ดโมง อันนี้เราเดินออกมาทางเทิดไทยซอยสิบละ เมื่อกี้เข้าซอยสิบสองออกซอยสิบ ของเยอะจริงๆ ข้างในของถูกด้วย แล้วแม่ค้าที่นี่ แต่ละคนคุยดีอ่ะ น่ารักอ่ะ
เด็กนักเรียนที่บ้านของคุณ แต่จักรยานยนต์มามาถึงแล้ว รถจักรยานได้รับความการเรียน
เดี๋ยวต้องมาใหม่อีกรอบนึงแล้วล่ะ พ่อค้าแม่ค้าน่ารัก
หนังสือ ขอหนึ่งเล่มนะ ขอหนึ่งเล่มไม่ต้องไปสั่งปากสั่งตกแต่งอีกให้มันเป็นเล่มอีก
อันนี้ข้าวต้มมัด
ก็พูดให้ฟังโยมก็จะมาลงเฟซบุ๊ก
คอยอะไรอ่ะ
ก็ ยินดีมาช่วยกันนะคนละร้อยสิบบาทยี่สิบบาทห้าร้อยบาท
คอยเธอ คอยเธอที่แจ๊สามแยก คอยเธอล่ะถ้าไม่คอยเธอก็ทิ้งไปแล้ว
ก็จะทำงานเรื่อย เราใช้แม่
จะรอซื้อกล้วย กล้วย กล้วยหักมุกนะ
อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
พี่คะกล้วยขายยังไงคะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะกล้วยเหลืองๆเนี่ย
นี่เหรอคะ
จ้า
ลูกใหญ่ลูกละสิบบาทค่ะ
อ่า เอาให้สามลูกค่ะ
อ่า
ใจจะปวดหลังแล้ว
ขายถึงกี่โมงพี่
เดี๋ยวก็เก็บแล้วค่ะตลาด
อ๋อเนาะที่นี่ที่นี่เป็นตลาดเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะเลิกเร็วค่ะ
จ้ะ
ไม้ก็กำลังค่อยหลอลง
สิบโมงก็เลิกแล้ว
อ๋อ บางคนก็สิบเอ็ดโมงเนาะ
อ่า
จะเลี้ยวซ้าย
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักนะ เออ
น้ำใจของญาติโยมพี่น้องทุกท่านทุกคน
อ่า กี่ลูกดีคะ
เอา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 สามลูกค่ะ แล้วข้าวต้มมัดขายยังไงคะ
ข้าวต้มมัดมัดละสิบบาท
อ่า เอาข้าวต้มมัดให้สองมัดด้วยค่ะ
กี่มัดคะ
สองมัดค่ะ
เจ๊ก็ต้มสองมัดเจ๊
ทะลุเป้าไปถึงหนึ่งล้าน
กล้วยกี่ลูกคะ
เพื่อนเพื่อนดูสิช่วยอดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเต็มไม้เต็มมือเลย ไปไม่ไหวแล้วนะคะ ของกินเยอะมากเลย แต่หมดไป ร้อยกว่าบาทสองร้อยมั้ง ที่นี่ของถูก วันนี้กินทั้งวันแล้ววันเนี้ย จะอ้วนก็งานนี้แหละ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า คิวของเยอะแล้วอะ เดี๋ยวจะพาไป เดินตรงนี้อีกนิดนึงเห็นคนเยอะดีของกิน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีมีหมูกรอบด้วย ของกินเยอะ ของถูกๆ เนี่ยที่นี่เป็นตลาดเช้า เดี๋ยวประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็เขาเก็บกันแล้วอะค่ะ ไม่เคยมาเดินตลาดนี้เลย บ้านอยู่แถววัดปากน้ำน้ำก่อนอยู่แถววัดปากน้ำแต่ว่าไม่ไม่เคยเดินเข้ามาดูอ่ะ โอ้โห ของกินเยอะแล้วไม่ แล้วก็ของถูกด้วย
ได้รับพรแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารัก
อาภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ
พระกำลังสวดเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ เรา พอกันแค่นี้นะคะ
ขอบุญรักษาเด้อเทวดาคุ้มครองเนี่ย
ขอให้ เพื่อนๆ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
มีความสุขกันนะคะ
ก็ จะเดินทาง
อันนี้ก็ปลา
ที่หลายปีกันเลยเวลาเลิกแล้ว
จะจบจะจบก็ไม่ได้จบของกินเยอะมากเลย
ก็วันที่หกนี่ก็ได้เดินทางไปแจกของวันเด็ก
กำลังทอดร้อนๆเลย
ที่จังหวัดบึงกาฬ เมื่อสักครู่นี้ก็มีคุณโยมแม่มาร่วมซื้อขนมปัง
โอเคค่ะเพื่อนๆรอบนี้ รอบนี้ลาจริงๆ
อีกหนึ่งร้อยบาทก็อนุโมทนา
ขอกลับลาเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำคลิป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ